743ธรรมสัมปยุตด้วยคันถะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดสัมปยุตด้วยคันถะเหล่านี้คือ เวทนาขันธ์ละถึง วิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมสัมปยุตด้วยคันถะ ธรรมวิปยุตจากคันถะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดวิปยุตจากคันธธรรมเหล่านั้น คือ เวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากคันถะ 744 ธรรมเป็นคันถะและเป็นอารมณ์ของคันถะเป็นไฉน คันธธรรมเหล่านั้นนั่นเองชื่อว่าธรรมเป็นคันถะและเป็นอารมณ์ของคันถะ ธรรมเป็นอารมณ์ของคันถะแต่ไม่เป็นคันถะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดเป็นอารมณ์ของคันถะโดยคันธธรรมเหล่านั้น เว้นคันธธรรมเหล่านั้นเสีย คือกุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรม ที่เป็นอารมณ์ของอาสวะที่เหลือ ที่เป็นกามาวจร รูปาวจร อรูปาวจร คือรูปขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของคันถะแต่ไม่เป็นคันถะ